สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้มาติดชุดไฮบริดออฟกริดนะครับผมให้ลูกค้าบ้าน ทรงสวยๆนะครับผมบ้าน สไตล์โมเดิร์น แบบสองชั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านอะไรแต่เป็น บ้านที่อยู่ตามเป็นโคกหนองนานะครับสวยๆนะครับขุดคลองมีคลองล้อมรอบเลยนะครับ มีแปลงต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ข้างบน ที่สูงนะครับ จะถ่ายจากที่สูงเข้ามานะครับเป็นบ้านนะครับ นี่เป็นโคกหนองนานะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมีโรงจอดรถนะครับบ้านสไตล์ใหม่ๆนะครับทีนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ลูกค้าใช้โซลาร์เซลล์เพียวๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ สวยงามเลยครับ เน้นที่โซลาร์เซลล์เป็นหลักเลยนะครับ ลูกค้าเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องการใช้ไฟนะครับตัวนี้เซตนี้ใช้ไฟในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีแอร์ทั้งหมด 4 ตัวครับผม แอร์12,000 BTU 3 ตัว แล้วก็ 9,000 BTU 1 ตัวนะครับ <coughs> ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ มี ตู้เย็นตู้เชื่อมนะครับ อุปกรณ์ในบ้านทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้จะรองรับขนาดไฟอยู่ที่ 15 กิโลวัตต์นะครับผม 15 กิโลวัตต์ 48 โวลต์นะครับ เซตนี้ใช้เป็นแบตลิเธียม 300 แอมป์ 3 โมดูลนะครับผม คำนวณเป็นวัตต์ก็อยู่ 45,000 วัตต์นะครับผม เยอะมากนะครับผม เป็นลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ 3 ตัวใช้แผงทั้งหมด 30 แผงนะครับผม ตัวละ 10 แผงนะครับ ชุดละ 10 แผงนะครับขับใช้ในบ้านนะครับ นี้ไม่ต้องกลัวว่า จะต้องเสียค่าไฟนะครับ ลงทุนครั้งเดียวจบเลยนะครับ บ้านสวยนะครับ ออกแบบมาเป็นบ้านลูกค้าออกแบบมาสำหรับที่จะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ หลังคาเลยนะครับ เนียนสวยนะครับ เราติดตั้งให้เรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ บ้านสวยงามมากนะครับ ออกแบบสวยงามมากนะครับบ้านนะครับลูกค้า นะครับสวยงาม ไม่ต้องกลัวเปลืองค่าไฟนะครับตัวนี้ ใช้ได้สบายสบายเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะผมงานติดตั้งงานโซลาร์เซลล์สวยๆงานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเราพร้อมให้คำปรึกษาและก็พร้อมบริการครับผม ขอบคุณครับ